สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shortcut Review by Khcycle Thailand ครับ กับผมคิงนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งรองเท้าปั่นจักรยานนะครับผมที่เป็นสำหรับสายภูเขานะครับ สายขึ้นเขาหรือเรียกกันว่า MTB นั่นเองสำหรับวันนี้เราจะมากันที่รุ่น SIDI นะครับ MTB Trace จะมีรายละเอียดยังไงนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยที่สีของรองเท้านะครับ ตัว MTB Trace อันนี้นะครับ จะมาด้วยกัน 2 สี ก็จะมีตัวสีที่เป็นสีดำขาวแดงแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว body รองเท้าก็จะเป็นตัวสีขาวตัดกับ toe box แล้วก็ heel cup สีดำแล้วก็จะมีตัวระบบล็อกดาวน์นะครับผมที่จะเป็นสีดำขาวแดงแบบนี้นั่นเอง มีกิมมิคโลโก้ ต่างๆนะครับผมของตัวรองเท้าก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นสีที่แบบ โดดเด่นมากครับผมเป็นสีตัวเป็นสีเหลือง สีเหลืองแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว body รองเท้าที่ยาวลากยาวจนถึง toe box เลยจะเป็นตัวสีเหลืองนะครับ heel cup จะเป็นสีดำตัดด้วยโลโก้ที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมีตัวโลโก้ SIDI ด้านบนนะครับที่เป็นสีขาว ให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมพอเวลาดูด้านหลังแล้วแบบอย่างสวยสวยมากเลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง และทีนี้ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับเทคโนโลยีของ MTB Trace กันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว upper body ก่อน upper body ของตัวนี้นะครับ จะทำจากวัสดุ Polytex นะครับ หรือเรียกกันว่าตัวหนังเทียมนั่นเอง ก็จะให้ความนุ่มสบายนะครับที่มากกว่านะครับผม และความทนทานที่มีเรียกว่าความทนทานสูงเลย เพราะว่าไม่ว่าจะอะไรมากระแทกกับตัวเท้านะครับผมตัวนี้ตัววัสดุนี้ก็จะช่วยรับแรงกระแทกให้เราทั้งหมดเลยนะครับ มีความนุ่มสบายเป็นอย่างมากนะครับ และตัวข้างในนะครับ ตัว heel pad ตรงข้อเท้าอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นตัวผ้าตาข่ายนะครับ ผมบุด้วยฟองน้ำหนา หนาประมาณนึงเลย ให้แบบพอเวลาเราใส่รองเท้าไป จะมีการระบายอากาศที่ดี แล้วก็ล็อกข้อเท้าที่ดีนั่นเองครับ มาในส่วนของด้านบนนะครับ ที่เป็นตัวล็อกดาวน์ตัวล็อกดาวน์ตัวนี้นะครับ ผมจะมาได้กัน อยู่เทคโนโลยีทั้งหมด 3 อันเลย ก็จะมีตัวที่เป็นตัว strap นะครับผม strap อยู่ตรงที่บริเวณปลายเท้านะครับ แล้วก็ตัวกลางเท้านั่นเองเป็น strap แบบเขาเรียกว่าแควกๆนะครับผม เพราะว่าทำให้เราสามารถปรับ ความแน่นความกระชับของรองเท้าได้แบบอย่างง่ายดายนะครับผมช่วยในการแบบพอเวลาเราจะถอดรองเท้าเงี้ยเราแค่ดึงออกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ มารู้จักกับ Inner Step ครับ Inner Step ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเทคโนโลยีล็อกทั้งหมด 3 ระดับนะครับผมเพราะว่าจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา ซึ่งเราสามารถปรับความกระชับได้สำหรับคนที่หลังเท้าสูงนะครับ ปกติจะมีปัญหาในการเลือกไซส์รองเท้า เพราะว่าพอเวลาหลังเท้าสูงเนี่ยรองเท้าเราจะไม่พอดี หรือว่าเราซื้อรองเท้าที่พอดีกับเท้าเราเงี้ยครับด้านหน้าเท้าเราพอดี แต่พอดีหลังเท้าสูงเราก็จะใส่รองเท้าไม่ได้เพราะมันจะเกิดการแบบว่ามันรัดแล้วมันปวด ตัวนี้นะครับด้านบนก็จะสามารถเลือกล็อกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาให้เหมาะกับหลังเท้าของคุณนะครับ ก็ทำให้ไม่มีปัญหาเราสามารถใส่รองเท้าได้แบบตรงไซส์เลยกับที่ปกติใส่นะครับ แล้วมาพร้อมกับตัวล็อกนะครับ Techno 3 System นะครับผม ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถบิดล็อกเนี่ยครับแล้วก็แป๊กเข้าไป หรือว่าพอเวลาเราจะแกะก็ง่ายได้ครับ แค่กดก็จะเป็นตัวปลดล็อกแล้วทำให้เราสามารถถอดและใส่รองเท้าได้อย่างง่าย มีส่วนช่วยในการล็อกดาวน์คู่นี้เป็นอย่างมากให้รองเท้าติดกับเท้าเรานั่นเอง และทีนี้มาอยู่ที่ตัวหลังเท้าครับ ตัวส้นเท้า ตัวส้นเท้า heel cup อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นตัว ล็อกส้นเท้ารูปก้นหอยนะครับ สามารถทำให้เท้าของเรานะครับ ล็อกได้อยู่กับรองเท้าได้อย่างอยู่หมัดไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้เป็นปัญหาเวลาใส่นะครับ ลดการเกิดอาการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดีเลย หรือไม่ในกรณีที่แบบอุบัติเหตุจริง ๆ ตัวล็อกส้นเท้าเนี่ยครับ ก็จะช่วยปกป้องตั้งแต่ตัวส้นเท้ายาวมาถึงเอ็นร้อยหวายเลยทำให้อาการบาดเจ็บของเรานั้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็นครับผม ก็จะเป็นข้อดีของรองเท้าคู่นี้นั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ในเมื่อเรามีตัว upper body ที่ดีขนาดนี้ล็อกดาวน์ดีขนาดนี้แล้ว ก็จะต้องทำงานคู่กับตัวพื้นนอกนะครับ หรือว่า outsole ที่มีคุณภาพเหมือนกัน เพื่อให้ได้การล็อกดาวน์ขั้นสุดนะครับ และตัว outsole ของรองเท้าคู่นี้นะครับ MTB Trace นี้ จะ เป็นตัวแบบนี้เลยทำจากวัสดุนะครับ ตัวนี้เป็นไนลอนทั้งหมดนะครับ มีข้อดีตรงที่ว่ามันให้ความยืดหยุ่นที่มากกว่านะครับ พอเวลาเราปั่นจักรยานเสือหมอบเนี่ยครับ ตัวรองเท้าเวลาเราออกแรงกดเนี่ยครับ มันก็จะช่วยสามารถช่วยซับแรงให้เราได้ แล้วก็มีความสบายที่มากกว่านั่นเอง และตัวลายพื้นตัวนี้ครับก็จะมีตัวกันลื่นเป็นยางกันลื่นนะครับ อยู่แทบจะทุกบริเวณเลย ก็จะมีตัวของตัวส้นเท้า มีตัวหน้าเท้านะครับสองข้างแล้วก็มีตัวปลายเท้า เอาไว้ถามว่าทำไมมันต้องเป็นลายอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราปั่นเสือหมอบเนี่ยครับเราจะอยู่ในป่าถ้าเป็นส่วนใหญ่ พอเวลาตัวลายอย่างเงี้ยครับ ที่มีความลึกความหนาขนาดนี้มันจะช่วยพอเวลาเราออกแรงเงี้ยครับพอเราออกแรงเดิน หรือว่าจิกกัดพื้นอย่างเงี้ยทำให้เท้าเราสามารถแบบจิกพื้นได้มากกว่า และเดินแบบไม่มีลื่นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถไปได้ในทุกพื้นผิวเลย และตัวกันลื่นนี้มีความหนาแบบเท่าที่ดูจากสายตาเนี่ยของผมคือหนาเป็นเซนเลย ให้ความทนทานและแบบการใช้งานที่ยาวนานมากกว่านะครับ เนี่ยพอเวลาก็ที่ผมบอกก็คือพอเวลามันมีความหนาเนี่ยครับพอเวลาเราก้าวเหยียบไปอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมันจะจิกพื้นที่แบบเป็นพื้นดินพื้นหญ้าอย่างเงี้ยครับลงไปได้ลึกและทำให้เท้าเราอย่างเงี้ยครับไม่ลื่นสามารถเดินได้ในทุกพื้นผิวเลย แล้วก็จะมากับตัวปรับสเกลของ cleat นะครับผมตัวนี้ก็จะมีมาให้เหมือนกัน สามารถปรับได้แบบรายละเอียดแบบยิบย่อยให้การปั่น หรือว่าการใช้ cleat ของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมีการใช้งานที่ต่างกันหรือความสบายรูปทรงรูปลักษณ์ต่างกันอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้อย่างละเอียดมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวของด้านหน้านะครับ ตัวกันลื่นด้านหน้าที่ปกติเวลาเราจิกเท้าอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่เพราะเวลาเราก้าวอย่างเงี้ยครับพอเวลาเราออกตัวอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เกี่ยวตัวแรกมันก็จะพังก่อนเพื่อน ทั้งที่แบบตัว body รองเท้ายังดีอยู่แต่พอด้านหน้าเสียเงี้ยครับเราสามารถซื้อเปลี่ยนแค่ตัวนี้ได้เหมือนกัน ทำให้แบบรองเท้าถึงพื้นข้างหน้าเงี้ยพังเราไม่จำเป็นต้องซื้อรองเท้าคู่ใหม่ เราแค่ซื้อตัวนี้เปลี่ยนก็ได้เหมือนกันครับผมทำให้การใช้รองเท้าคู่นี้เป็นได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ และทีเนี้ยปกติเวลาเราซื้อรองเท้าอย่างเงี้ยครับ อันดับแรกที่พอเวลาเราจะได้มาก็คือเราจะได้ตัวกล่องรองเท้าของ SIDI MTB TRACE ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลย พอเวลาเราเปิดกล่องรองเท้าตัวรองเท้าจะเป็นแบบเปิดจากด้านบนนะครับพอเวลาเราเก็บรองเท้าเนี้ยรองเท้าจะไม่มีฝุ่นเกาะครับ แบบ เป็นการรักษารองเท้าที่ดีนะครับผมแล้วก็จะได้มากับตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์การซ่อมรองเท้าการเปลี่ยนอุปกรณ์ในรองเท้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกอะไหล่ต่างๆตามที่ต่างๆนั่นเอง จะเป็นแบบนี้เลย และที่เป็นที่สำคัญของ SIDI แทบทุกรุ่นนะครับที่จะให้มาจะเป็นคู่มือเทคโนโลยีนะครับของรองเท้า SIDI นะครับว่าตัวรองเท้าคู่นั้นมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง หรือว่าการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกตัวการเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีให้อยู่ในคู่มืออันนี้เลย และที่พิเศษกว่าที่ผมเคยบอกไปในแบบรอบที่แล้วเลยเป็นเอกลักษณ์ของ SIDI ก็คือสติกเกอร์นั่นเอง ตัวของ SIDI อย่างเงี้ยครับก็คือจะให้สติกเกอร์มาในคู่มือทุกเล่มเลยครับซึ่งสติกเกอร์นี้ก็คือมีจำนวนแบบเยอะมาก สามารถเอาไปแปะที่ไหนก็ได้นะครับผม ก็แสดงแบบว่า SIDI มีเรียกว่ายังไงดี เป็นความใส่ใจที่เขามีให้กับรองเท้าทุกๆคู่ที่แบบส่งไปถึงมือของทุกๆคนนั่นเองครับ แล้วก็จะมากับกระดาษนะครับผมที่จะบอก กระดาษรองข้างในรองเท้าเนี่ยครับก็จะบอกพวก เทคโนโลยีต่างๆพวกชื่อเมืองพวก passion ต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับรองเท้านั่นเองผมเรียกว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้ นี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในรองเท้า SIDI นะครับผม SIDI MTB TRACE ถ้าเกิดสมมติคุณซื้อไปนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของรองเท้าเสือภูเขา MTB TRACE นั่นเอง และ จะเป็นไปไม่ได้เลยว่าปกติถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะซื้อรองเท้าสักคู่เราจะไม่มีความมั่นใจเลยถ้าเราไม่รู้กับราคานั่นเอง และรองเท้า MTB TRACE คู่นี้นะครับมาในราคาอยู่ที่ 6,980 บาทนั่นเองครับผมซึ่งถือว่าราคาคู่นี้ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีวัสดุที่ให้ใช้เรียกว่าสมราคาเลยดีกว่า สำหรับรองเท้าเสือภูเขานั่นเองและถ้าเกิดใครที่อยากได้ MTB TRACE คู่นี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Khcycle Thailand หรือ สามารถโทร ติดต่อสอบถามทุกๆอย่างรายละเอียดได้ที่เบอร์ 02-510-1906 ครับผมหรือถ้าใครอยากมาลองมาสัมผัสมาจับมาลอง feeling การใส่ก่อนนะครับ สามารถมาได้ที่ร้าน Khcycle Shop นะครับ หรือ search Google Map ว่า Khcycle Shop ได้เลย อยู่เส้นถนนเกษตรนวมินทร์นะครับผม หรือ เรียกว่าเป็นเส้นช็อกโกแลตวิวนั่นเองครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ขอฝากทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ใน EP หน้านะครับ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักหรือไปรีวิวกับอะไรนะครับ สามารถรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ